สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดราษฎรนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ เอ่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ก็ใกล้สิ้นเดือนอีกแล้ว ไวเหลือเกินนะ เดือนเดือนหนึ่งโหไวมาก แล้วก็เดี๋ยวเข้ากรกฎาละ กลางปีละ อ่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ อ่านหนังสือกันต่อวันนี้กับ เอ่อ The Coming Wave ครับ คลื่นเทค พลิกโฉมโลกนะครับ ผมยังคงไม่ค่อยพอใจกับความชัดของของตัวเว็บแคมมันเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้มีตังค์ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องให้มันดีกว่านี้นะฮะ อ่ะ โอเค วันนี้เราอ่านกันต่อดีกว่าครับ เรามาอ่านกันต่อกับหนังสือคลื่นเทคพลิกโฉมโลกนะครับ เป็น <coughs> อ่านต่อในหน้าที่ สามสิบแปด นะครับ ตอนที่ชื่อว่ากับดักครับผม ไม่กี่ปีหลังจากที่พวกเราก่อตั้งบริษัท DeepMind ผมได้สร้างชุดสไลด์เกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาวที่อาจเกิดจาก เอ ไอ ในการนำเสนอต่อผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ แล้วก็นักเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุด ราว สิบสอง คนในห้องประชุมคณะกรรมการอันหรูหราแห่งหนึ่งบนฝั่งตะวันตก ผมชี้เห็น เอ ไอ นำมาซึ่งภัยคุกคามมากมายที่ต้องการการตอบสนองเชิงรุก มันอาจนำไปสู่การละเมิดความเป็นส่วนตัวครั้งใหญ่ หรือจุดชนวนหายนะจากข้อข้อมูลเท็จ มันอาจถูกนำไปใช้เป็นอาวุธ สร้างชุดอาวุธไซเบอร์ที่อันตรายถึงชีวิต และนำความเปราะบางใหม่ๆเข้ามาสู่โลกที่เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายของเรา ผมยังเน้นย้ำถึงศักยภาพของ เอ ไอ ที่จะทำให้ผู้คนจำนวนมากตกงาน ผมขอให้ผู้ร่วมประชุมพิจารณาประวัติศาสตร์อันยาวนานของระบบอัตโนมัติ และการใช้เครื่องจักรแทนที่แรงงานมนุษย์ เริ่มจากวิธีที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงานเฉพาะด้าน จากนั้นตำแหน่งงานทั้งหมดก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น และในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า ภาคส่วนทั้งหมดก็ต้องการคนงานน้อยลงหลายเท่าตัว ผมโต้แย้งว่าระบบ เอ ไอ จะเข้ามาแทนที่งานที่ใช้สติปัญญา ในลักษณะเดียวกัน และแน่นอนว่าจะเกิดขึ้นก่อนที่หุ่นยนต์จะมาแทนที่แรงงานกายภาพเสียอีก ในอดีตงานใหม่ๆถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับที่งานเก่าๆล้าสมัยไป แต่จะเป็นอย่างไรหาก เอ ไอ สามารถทำงานใหม่ๆเหล่านั้นได้เช่นกัน ผมเสนอว่าแทบไม่มีแบบอย่างใดในอดีตที่จะสามารถเทียบเคียงกับรูปแบบใหม่ของอำนาจที่กำลังจะกระจุกตัว แม้สิ่งนี้อาจดูยังห่างไกล แต่ภัยคุกคามที่อาจร้ายแรงกำลังพุ่งเข้าปะทะกับสังคมในอนาคต ในสไลด์สุดท้ายผมแสดงภาพนิ่งจากการ์ตูนเรื่อง The Simpsons ซึ่งเป็นฉากที่ชาวเมืองสปริงฟิลด์ลุกฮือขึ้น ตัวละครที่เราคุ้นหน้าคุ้นตา ส้อมสามง่ามกำลังจะมา ผมกล่าว มันกำลังมาถึงพวกเราผู้สร้างเทคโนโลยี และมันขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะทำให้แน่ใจว่าอนาคตจะดีกว่าที่เป็นอยู่ เมื่อผมหันไปมองรอบโต๊ะ ผมพบเพียงสายตาที่ว่างเปล่า คนในห้องประชุมไม่แสดงอาการสะทกสะท้านใดๆ ข้อความของผมไม่ได้ไปถึงพวกเขา การปฏิเสธกลับมาอย่างรวดเร็วแล้วก็หนักแน่น ทำไมตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจถึงไม่แสดงสัญญาณใดๆ ตามที่ผมพูดล่ะ เอ ไอ จะกระตุ้นความต้องการใหม่ๆ ซึ่งจะสร้างงานใหม่ๆ มันจะเสริมพลังและเพิ่มขีดความสามารถให้ผู้คนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พวกเขายอมรับว่าอาจมีความเสี่ยงบ้าง แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ ผู้คนยังคงเชื่อว่าพวกเขาหาทางแก้ได้ แก้ไขได้เสมอ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะคิดว่าไม่จำเป็นต้องกังวล แล้วก็เดินหน้าไปยัง Presentation ถัดไป หลายปีต่อมาไม่นานก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า ผมได้เข้าร่วมสัมมนาเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง การจัดงานมีลักษณะคล้ายคลึงกันอีกครั้ง คือมีโต๊ะใหญ่แล้วก็การสนทนาที่เต็มไปด้วยอุดมคติ ตลอดทั้งวันความเสี่ยงที่น่าขนลุกหลายประการถูกหยิบยกขึ้นมา พูดคุยระหว่างการจิบกาแฟ กินขนม และชมการนำเสนอ PowerPoint มีเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นคือ ผู้นำเสนอแสดงให้เห็นว่าราคาของเครื่องสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ซึ่งสามารถพิมพ์สาย ดี เอ็น เอ ตามที่ต้องการกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว ด้วยราคาเพียงไม่กี่หมื่นดอลลาร์ เครื่องนี้มีขนาดเล็กพอที่จะวางบนโต๊ะในโรงรถของคุณ และช่วยให้ผู้คนสามารถสังเคราะห์หรือพูดอีกอย่างก็คือผลิต ดี เอ็น เอ ได้ และในตอนนี้ใครก็ตามที่มีความรู้ระดับบัณฑิตศึกษาด้านชีววิทยา หรือกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านช่องทางออนไลน์ล้วนเข้าถึงได้ทั้งสิ้น เมื่อพิจารณาถึงการเข้าถึงเครื่องมือที่ง่ายขึ้นเรื่อยๆ ผู้นำเสนอได้วาดภาพที่น่าสะพรึงกลัวว่าในไม่ช้าอาจมีใครสักคนสร้างเชื้อก่อโรคชนิดใหม่ที่แพร่กระจายได้ง่าย และอันตรายถึงชีวิตยิ่งกว่าสิ่งใดที่พบในธรรมชาติ เชื้อก่อโรคสังเคราะห์เหล่านี้อาจหลบเลี่ยงมาตรการรับมือที่มีอยู่ แพร่กระจายโดยไม่แสดงอาการ หรือมีความสามารถในการต้านทานต่อการรักษาที่มีอยู่ หากจำเป็นใครก็ตามอาจเสริมการทดลองที่ทำที่บ้านด้วย ดี เอ็น เอ ที่สั่งซื้อล่วงหน้าทางออนไลน์ และนำมาประกอบใหม่ที่บ้าน มันคือหายนะที่สามารถสั่งซื้อได้ทางไปรษณีย์ ผู้นำเสนอซึ่งเป็นศาสตราจารย์ที่ได้รับความเคารพนับถือและมีประสบการณ์มากกว่า สอง ทศวรรษ โต้แย้งว่านี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่เป็นความเสี่ยงที่มีอยู่จริงในตอนนี้ พวกเขาจบการนำเสนอด้วยความคิดที่น่าหวาดกลัวว่า ในตอนนี้คนเพียงคนเดียวมีความสามารถที่จะฆ่าผู้คนได้เป็นพันล้านคน สิ่งที่ขาดก็แค่แรงจูงใจเพียงเท่านั้น ผู้เข้าร่วมฟังขยับตัวไปมาอย่างอึดอัด บิดตัวแล้วก็ไอคอกๆแคกๆ จากนั้นการบ่นและการแก้ตัวก็เริ่มขึ้น ไม่มีใครอยากเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นไปได้ แน่นอนว่าคงไม่เป็นแบบนั้น แน่นอนว่าต้องมีกลไกควบคุมที่มีประสิทธิภาพบางอย่าง แน่นอนว่าการสร้างเชื้อเชื้อโรคต้องทำได้ยาก แน่นอนว่าฐานข้อมูลต้องถูกล็อกไว้ แน่นอนว่าฮาร์ดแวร์ต้องรักษาความปลอดภัยได้ และอื่นๆอีกมากมาย การตอบสนองโดยรวมในการสัมมนานั้นมากกว่าแค่การมองข้าม พวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับวิสัยทัศน์ของผู้นำเสนอด้วยซ้ำ ไม่มีใครต้องการเผชิญหน้ากับนัยยะของข้อเท็จจริงที่หนักหน่วง และคุยเกี่ยวกับการสิ้นสุดของโลก แต่ก็ยังมีพิซซ่าให้กิน มีเรื่องตลกให้เล่า มีสำนักงานที่ต้องกลับไป และนอกจากนี้คงมีอะไรสักอย่างผุดขึ้นมา หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของข้อโต้แย้งคงจะผิดก็ได้ ผมก็ร่วมไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่การนำเสนอนั้นรบกวนจิตใจผมอยู่หลายเดือน ทำไมผม ทำไมพวกเราทุกคนจึงไม่จริงจังกับมันมากกว่านี้ ทำไมเราจึงเลี่ยงที่จะพูดคุยเรื่องนี้ต่อไปอย่างกระอักกระอ่วน ทำไมบางคนถึงแสดงท่าทีเย้ยหยันและกล่าวหาคนที่หยิบยกคำถามเหล่านี้ขึ้นมาพูดว่าคิดเรื่องหายนะเกินจริง หรือมองข้ามสิ่งดีๆอันน่าทึ่งของเทคโนโลยี ปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่แพร่หลายที่ผมสังเกตเห็นนี้คือสิ่งที่ผมเรียกว่ากับดักการหลีกเลี่ยงความคิดแง่ลบ คือการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคุณถูกครอบงำด้วยความกลัวที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่อาจมืดมน และแนวโน้มที่จะมองไปทางอื่นแทน แทบทุกคนมีปฏิกิริยาแบบนี้ในทางใดทางหนึ่ง และผลที่ตามมาคือมันทำให้เรามองข้ามแนวโน้มสำคัญหลายๆอย่าง ที่กำลังค่อยๆปรากฏออกมาต่อหน้าต่อตาเรา มันแทบจะเป็นการตอบสนองทางสรีรวิทยาโดยธรรมชาติ สปีชีส์ของเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลง ในระดับนี้ได้จริงๆ ผมเคยเผชิญกับความรู้สึกนี้มาตลอดชีวิตการทำงาน และผมเห็นคนอื่นๆอีกมากมาย มีปฏิกิริยาตอบสนองจากสัญชาตญาณรู้สึกไม่สบายใจแค่ไหนก็ตาม การรับมือของสิ่งที่กำลังจะมาถึงตรงแบบตรงๆ หนังสือเล่มนี้คือความพยายามของผมที่จะทำเช่นนั้น เพื่อรับรู้และเผยให้เห็นโครงร่างของคลื่นลูกที่กำลังมา เพื่อสำรวจว่าการควบคุมนั้นเป็นไปได้หรือไม่ เพื่อวางสิ่งต่างๆในบริบททางประวัติศาสตร์ และมองภาพที่กว้างขึ้นด้วยการถอยออกมาจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์รายวันรอบๆเทคโนโลยี เป้าหมายของผมคือการเผชิญหน้ากับทางเลือกอันยากลำบาก ผมเขียนมันด้วยจิตวิญญาณที่เปิดกว้างและหาคำตอบ โดยการสังเกตการติดตามนัยยะของมัน แต่ก็ยังเปิดใจรับการหักล้าง และการตีความที่ดีกว่า ไม่มีอะไรที่ผมต้องการมากไปกว่าการถูกพิสูจน์ว่าในที่นี้ผมผิด จากคนอย่างผมผู้ก่อตั้งบริษัท เอ ไอ สองแห่งในแง่ดีโดยพื้นฐาน เอ่อ เป็นครั้งแรกบนคอมพิวเตอร์ Packard Bell สี่แปดหก ผมจำได้ว่ารู้สึกหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้น อี พี ที่เชื่อมต่อด้วย เอ่อ ที่เชื่อมต่อกับ World Wide Web นะฮะ โอ้ เมื่อก่อนนี้ ห้าสิบหก เค โอ้โห น้อยมากนะ มันเป็นอะไรตอนนั้นมันเป็นอะไรอะ กิโลไบต์เหรอ per second ซึ่งนำไปสู่ฟอรัมแล้วก็ห้องแชทที่ให้ความรู้สึกอิสรภาพ และสอนผมมากมาย ผมหลงใหลในเทคโนโลยีมันเป็นเครื่องจักรแห่งความก้าวหน้า และทำให้เราภูมิใจและก็ตื่นเต้นกับความสำเร็จของมนุษยชาติ แต่ผมก็เชื่อว่าพวกเราที่เป็นผู้ขับเคลื่อนทางการสร้างเทคโนโลยีต้องมีความกล้าที่จะคาดการณ์ หากดูเหมือนว่ามีความเสี่ยงจริงที่เทคโนโลยีจะทำให้เราผิดหวัง สิ่งที่จำเป็นคือการตอบสนองในระดับสังคมและการเมือง ไม่ใช่เพียงความพยายามของปัจเจกบุคคล แต่มันต้องเริ่มจากเพื่อนในสายงานของผมและก็ตัวผมเอง บางคนจะโต้แย้งว่าทั้งหมดนี้เกินจริงไหม เอ้ย เกินจริงไป ขออภัยครับ ทั้งหมดนี้เกินจริงไป ว่าการเปลี่ยนแปลง เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า ว่ามันเป็นเพียงการหมุนเวียนของวงจรกระแสความนิยมอีกรอบ ว่าระบบการรับมือวิกฤตและการเปลี่ยนแปลงนั้นแข็งแกร่งพอ ว่ามุมมองของผมต่อธรรมชาติของมนุษย์นั้นมืดมนเกินไป ว่า อืม ประวัติ ประวัติของมนุษยชาตินั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังดีอยู่ ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยผู้เผยพระวจนะปลอม และนักทำนายหายนะที่ถูกพิสูจน์ว่าผิด แล้วทำไมครั้งนี้จึงควรจะต่างออกไป การหลีกเลี่ยงความคิดแง่ลบเป็นปฏิกิริยาทางอารมณ์ เป็นการปฏิเสธโดยสัญชาตญาณที่ฝังลึกที่ยอมรับความเป็นไปได้ของผลลัพธ์ที่อาจทำให้เกิดความไม่มั่นคงอย่างรุนแรง ซึ่งมักมาจากผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงและมีอำนาจ มีโลกทัศน์ที่ฝังรากลึก เป็นคนที่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างผิวเผิน แต่ดิ้นรนที่จะยอมรับความท้าทายที่แท้จริงต่อระเบียบโลกของพวกเขา หลายคนที่ผมกล่าวหาว่าติดอยู่ในกับดักการหลีกเลี่ยงความคิดแง่ลบนั้นยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์เทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาเพียงพยักหน้าเห็นด้วยโดยไม่ได้ลงมือทำอะไรจริงๆ เราจะเราจะจัดการได้ เราทำได้เสมอ พวกเขาพูดแบบนั้น ลองใช้เวลาอยู่ในแวดวงเทคโนโลยีหรือนโยบาย และคุณจะเห็นได้โดยเร็วว่าการเอาหัวฝังทรายคืออุดมการณ์พื้นฐาน การเชื่อและกระทำอีกแบบ เสี่ยงที่จะทำให้เป็นอัมพาตด้วยความกลัวและความโกรธ ต่อพลังอันมหาศาลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จนทุกอย่างดูไร้ประโยชน์ ดังนั้นโลกทางปัญญาครึ่งๆกลางๆ แห่งการหลีกเลี่ยงความคิดแง่ลบ จึงดำเนินต่อไป ผมควรรู้ดีเพราะเคยติดอยู่ในนั้นนานเกินไป ในช่วงหลายปีนับตั้งแต่ที่เราก่อตั้งบริษัท DeepMind และจากการนำเสนอเหล่านั้น การสนทนาได้เปลี่ยนไปในระดับหนึ่ง การถกเถียงเรื่องการทดแทนงานด้วยระบบอัตโนมัติได้ถูกพูดถึงนับครั้งไม่ถ้วน การระบาดใหญ่ทั่วโลกได้แสดงให้เห็นทั้งความเสี่ยงและพลังของชีววิทยาสังเคราะห์ กระแสต่อต้านเทคโนโลยีรูปแบบหนึ่งได้เกิดขึ้น โดยนักวิจารณ์ได้โจมตีเทคโนโลยีและบริษัทเทคโนโลยีในบทความแสดงความคิดเห็นและก็หนังสือ ในเมืองหลวงที่มีกฎระเบียบอย่างวอชิงตัน บรัสเซลส์ และปักกิ่ง ความความกลัวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เคยเป็นเรื่องของคนกลุ่มเล็กๆ ได้ระเบิดสู่กระแสหลัก ความสงสัยของสาธารณชนต่อเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น และการวิพากษ์วิจารณ์จากแวดวงวิชาการ ภาคประชาสังคม และการเมืองก็เฉียบคมขึ้น กระนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับคลื่นลูกที่กำลังมา และทางเลือกอันยากลำบากครั้งใหญ่ และเมื่อเผชิญหน้ากับชนชั้นนำทางเทคโนโลยีที่หลีกเลี่ยงความคิดแง่ลบ ทั้งหมดนี้ยังไม่เพียงพอ หัวข้อต่อมาครับ ข้อโต้แย้ง ในชีวิตมนุษย์นั้นมีคลื่นของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา และนี่ก็เป็นเพียงคลื่นลูกล่าสุดเท่านั้น คนส่วนใหญ่มักคิดว่ามันยังคงอยู่ห่างไกล เป็นเรื่องในอนาคตที่ฟังดูเหลือเชื่อ เป็นเพียงเรื่องของเหล่าเนิร์ดและนักคิดชายขอบ เป็นแค่การพูดเกินจริง หรือเป็นเพียงศัพท์แสงทางเทคโนโลยีที่ใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อ แต่ความเข้าใจเหล่านั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด นี่คือความจริง ความจริงที่เหมือนคลื่นสึนามิที่ซัดมาจากท้องทะเลอันกว้างใหญ่ นี่ไม่ใช่แค่จินตนาการหรือการถกเถียงทางปัญญา แม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับมุมมองของผม และคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น ผมขอให้คุณอ่านต่อ จริงอยู่ผมมีพื้นฐานด้าน เอ ไอ และมองโลกผ่านเลนส์ทางเทคโนโลยี ผมมีอคติในคำถามที่ว่าสิ่งนี้สำคัญหรือไม่ แต่จากการที่ได้เห็นการปฏิวัติครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ในช่วงทศวรรษครึ่งที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าเรากำลังอยู่บนจุดเปลี่ยนของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเรา ในฐานะผู้สร้างเทคโนโลยีเหล่านี้ ผมเชื่อว่ามันสามารถสร้างประโยชน์มหาศาล เปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมายให้ดีขึ้น และแก้ไขความท้าทายพื้นฐาน ตั้งแต่การช่วยปลดล็อกพลังงานสะอาดยุคถัดไป ไปจนถึงการสร้างวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพและราคาถูกสำหรับโรคที่รักษายากที่สุดของเรา เทคโนโลยีสามารถและก็ควรจะเพิ่มพูนชีวิตของเรา ในทางประวัติศาสตร์ต้องย้ำว่านักประดิษฐ์และผู้ประกอบการเบื้องหลังเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นแรงขับเคลื่อนความก้าวหน้าที่ทรงพลัง ช่วยยกระดับมาตรฐานการครองชีพของเราหลายพันล้านคน แต่หากไม่มีการควบคุมทุกแง่ทุกทุกแง่มุมอื่นของเทคโนโลยี ทุกการถกเถียง เรื่องข้อบกพร่องทางจริยธรรม หรือประโยชน์ที่มันอาจนำมา ล้วนไม่มีความสำคัญ เราต้องการคำตอบที่รัดกุมอย่างเร่งด่วนว่าคลื่นที่กำลังมานี้ จะถูกบังคับและควบคุมได้อย่างไร การป้องกันและสิทธิของรัฐประชาธิปไตยจะคงอยู่ได้อย่างไร แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมีแผนเช่นนั้น นี่คืออนาคตที่พวกเราไม่ต้องการ แต่ผมกลัวว่ามันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และผมจะอธิบายว่าทำไมในบทต่อไป ในส่วนที่หนึ่งเราจะพูดถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของเทคโนโลยีและวิธีการแพร่กระจายของมัน ซึ่งเป็นคลื่นที่สร้างขึ้นมาเป็นเวลาหลายพันปี สิ่งที่ขับเคลื่อนมันคืออะไร อะไรทำให้มันเป็นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญจริง เรายังตั้งคำถามว่ามีตัวอย่างของสังคมที่ตั้งใจปฏิเสธเทคโนโลยีใหม่ๆหรือไม่ แทนที่จะหันหลังให้กับเทคโนโลยี ประวัติศาสตร์กลับมีรูปแบบการแพร่กระจายที่ชัดเจน ซึ่งส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ทั้งที่ตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจมากมาย ผมเรียกสิ่งนี้ว่าปัญหาการควบคุม เราจะควบคุมเทคโนโลยีที่มีค่าที่สุดที่เคยคิดค้นขึ้นได้อย่างไร ในเมื่อมันมีราคาถูกลง และแพร่กระจายเร็วกว่าเทคโนโลยีใดๆในประวัติศาสตร์ ในส่วนที่สอง จะเจาะลึกถึงคลื่นที่จะเกิดขึ้น แก่นของมันคือเทคโนโลยีที่ใช้ได้ทั่วไปสองอย่างที่มีที่มีทั้งความหวัง พลัง และก็อันตรายมหาศาล ปัญญาประดิษฐ์และชีววิทยาสังเคราะห์ ทั้งสองอย่างนี้ถูกทำนายมานาน แต่กระนั้นผมเชื่อว่าขอบเขตผลกระทบของมันยังถูกประเมินต่ำเกินไป รอบๆเทคโนโลยีเหล่านี้ มีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย เช่น หุ่นยนต์และควอนตัมคอมพิวติ้ง ซึ่งการพัฒนาของมันจะมาบรรจบกันในรูปแบบที่ซับซ้อนและก็ปั่นป่วน ในส่วนนี้เราจะดูไม่เพียงแค่วิธีที่พวกมันกำลังที่พวกมันเกิดขึ้น และสิ่งที่พวกมันทำได้ แต่ยังรวมถึงเหตุผลที่ทำให้มันควบคุมได้ยากด้วย เทคโนโลยีต่างๆที่ผมกำลังพูดถึงมีลักษณะสำคัญสี่ประการที่อธิบายว่าทำไมครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดา คือ มีลักษณะทั่วไปและสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์ มันวิวัฒนาการแบบเร่งความเร็ว มันมีผลกระทบที่อสมมาตร และในบางแง่มุมมันก็มีความ เป็นอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ การสร้างเทคโนโลยีแบบนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงจูงใจที่ทรงพลังด้วยการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ ผลตอบแทนทางการเงินมหาศาลและก็วัฒนธรรมการวิจัยที่เปิดกว้างและกระจายตัว ผู้กระทำทางรัฐแล้วก็ไม่ใช่แบบใหม่ การแพร่กระจายของข้อมูลผิดๆ การสูญเสียงาน และโอกาสเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง และโอกาสเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง เมื่อมองไปข้างหน้า คลื่นนี้จะบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อมองไปข้างหน้า คลื่นนี้จะบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจอย่างเสริมความเข้มแข็งให้ระบอบเผด็จการ นี้เรากำลังยืนอยู่บนทางเลือกที่ยากลำบาก ในส่วนที่สี่ การอภิปรายสร้างชุดข้อจำกัดที่ซ้อนทับกัน สร้างชุดข้อจำกัดที่ซ้อนทับกัน ซึ่งจะเป็นโครงร่างแผนการควบคุมที่สามารถนำไปสู่การตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืน หนังสือเล่มนี้พูดถึงการเผชิญหน้ากับความล้มเหลว โดยเทคโนโลยีสามารถล้มเหลวในความหมายที่ตรงไปตรงมาคือการใช้งานไม่ได้ เครื่องยนต์ไม่ติด หรือสะพานพัง แต่มันยังสามารถล้มเหลวในความหมายที่กว้างกว่านั้น ถ้าเทคโนโลยีทำร้ายชีวิตมนุษย์ หรือสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยอันตราย หรือทำให้ไม่สามารถปกครองได้ เพราะเราให้อำนาจแก่กลุ่มคนที่เป็นอันตราย หรือเป็นอันตรายโดยไม่ตั้งใจ ถ้าโดยรวมแล้วเทคโนโลยีสร้างความเสียหาย ก็อาจกล่าวได้ว่ามันล้มเหลว ในอีกความหมายที่ลึกยิ่งกว่า คือล้มเหลวที่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ความล้มเหลวในความหมายนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีมาแต่กำเนิดในตัวเทคโนโลยีเอง แต่เกี่ยวกับบริบทที่มันทำงานอยู่ โครงสร้างการกำกับดูแลที่มันอยู่ภายใต้เครือข่ายของอำนาจ และวิธีที่มันถูกนำไปใช้งาน ในตอนนี้ความชาญฉลาดอันน่าทึ่งที่ก่อให้เกิดสิ่งต่างๆมากมาย หมายความว่าเราเก่งขึ้นในการหลีกเลี่ยงความล้มเหลวประเภทแรก เครื่องบินตกน้อยลง รถยนต์ใช้พลังงานสะอาดขึ้น และปลอดภัยกว่าเดิม คอมพิวเตอร์ทรงพลังกว่า และยังปลอดภัยกว่า ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของเราคือ ยังไม่ได้จัดการกับรูปแบบความล้มเหลวอย่างหลัง ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เทคโนโลยีได้เพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนนับพันล้านคนอย่างมหาศาล เราแข็งแรงขึ้นอย่างวัดไม่ได้ด้วยการแพทย์สมัยใหม่ ประชากรส่วนใหญ่ของโลกมีอาหารรวมสมบูรณ์ ผู้คนไม่เคยได้รับการศึกษามีความสงบสุข หรือสะดวกสบายทางวัตถุมากเท่านี้มาก่อน สิ่งเหล่านี้คือความสำเร็จที่โดดเด่นซึ่งเกิดขึ้นบางส่วนจากเครื่องจักรอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ คือวิทยาศาสตร์และการสร้างเทคโนโลยี นี่คือเหตุผลที่ผมได้อุทิศชีวิตเพื่อพัฒนาเครื่องมือเหล่านี้อย่างปลอดภัย แต่ความหวังใดๆที่เราได้จากประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งนี้ต้องตั้งอยู่บนความเป็นจริงอันโหดร้าย การป้องกันความล้มเหลวหมายถึงการทำความเข้าใจและในที่สุดต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อาจผิดพลาด เราต้องติดตามห่วงโซ่ของเหตุผลไปจนถึงจุดสิ้นสุดตามหลักตรรกะ โดยต้อง เอ่อ โดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะนำไปสู่ที่ใด และเมื่อเราไปถึงจุดนั้นต้องทำบางสิ่งกับมัน คลื่นของเทคโนโลยีที่กำลังจะมาถึงนี้มีแนวโน้มที่จะล้มเหลวเร็วขึ้น และในขอบเขตที่กว้างกว่าสิ่งที่เคยเห็นมาก่อน สถานการณ์นี้ต้องการความสนใจจากทั่วโลกและประชาชนทั่วไป มันต้องการคำตอบ คำตอบที่ยังไม่มีใครมีให้ ในตอนแรกการควบคุมดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคน การควบคุมต้องเป็นไปได้ ว้าว วันจันทร์หน้าเราจะมาเริ่มอ่านกันใน part ที่หนึ่งนะครับ Homo Technologicus ชื่อตอนเท่มากเลย Homo Technologicus นี่เราอ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่บทนำนะเมื่อกี้ มันยังไม่ใช่บทที่หนึ่งตอนที่หนึ่งจริงๆจังๆไม่ใช่แบบ part แรกที่แบบจะเข้าเนื้อหานะฮะ แหม่น่าสนใจมาก เดี๋ยววันจันทร์มาอ่านต่อแล้วกันนะฮะ กับ part หนึ่ง ชอบมากหนังสือเล่มนี้ อ่ะสวัสดีสหายแบงค์ร้อยด้วยนะ เห็นตามไปนะฮะทั้งใน TikTok นะ แล้วก็ในเอ่อ YouTube ก็มาด้วยสวัสดีนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกที เราไลฟ์สดอีกรายการหนึ่งนะฮะ กับกูไม่ใช่ไลฟ์โค้ชเดี๋ยวมาตามกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ ห้องสมุดราษฎรนะ เตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 เนี่ย ผมเป็นอย่างเงี้ยนะ ชอบลืม นะฮะจะปิดรายการอยู่แล้วอ่ะแล้วเราก็ลืมเปิดเพลงอ่ะ บ้าบอที่สุดอ่ะไปละไปละไปละนะฮะ